ค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ๋อครูลืมเรียกปฏิมากรเห็นชื่อนะปฏิมากร ลืมเรียกไป ก็เพราะว่ามีชื่ออยู่เนี่ย วันนี้จะเป็นเรื่องของ หลักภาษานะคะ เกี่ยวกับการใช้ภาษาในการสื่อสารก็คือ เราพูดกับใครเราต้องมีมารยาทนะ ให้เหมาะสมกับบุคคลและก็สถานที่กาลเทศะนะ ความจริงเรื่องนี้ครูก็ได้กล่าวในภาคเรียนที่1แล้ว แต่ว่า ในภาคเรียนที่2นี้ก็จะมีการ เป็นการสอบเป็นข้อเขียนสอบกลางภาคอะไรครูก็จะต้องเอามาพูดต่อนะ หรืออย่างวรรณวิจักรนะเราก็เรียนจบแล้ว ทุกเรื่องเราก็จะเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ แล้วก็แทรกข้อมูลเก็บเล็กเก็บย่อยให้เพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะกล่าวถึงคุณธรรมนะแล้วก็มารยาทในการสื่อสาร คุณธรรมก็คือต้องมีความจริงใจ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ณัฐริสามาแล้วค่ะ รับทราบค่ะ วันนี้มาครบนะคะ คนที่ เรียนอยู่ที่บ้านนะมาครบ ก็กล่าวถึงคุณธรรมก็คือความจริงใจที่มีให้ต่อผู้ที่เราคุยด้วยหรือสื่อสารด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนมารยาทเราก็ต้องพูดจาอ่อนหวานสุภาพไม่พูดแข็งกระด้างหรือแบบมะนาวไม่มีน้ำไม่ว่าจะเป็นนักการภารโรงนะไม่ว่าจะเป็นป้าที่ทำงานที่โรงเรียนนะหรือว่าพ่อค้าแม่ขายนะก็จะต้องพูดจา มีแม่ค้าขายข้าวแกงอ่ะขายข้าวแกงขายก๋วยเตี๋ยวด้วย เคยพูดกับครูว่าเนี่ยเด็กม.ปลายอ่ะบางคนอ่ะพูดจาไม่ค่อยเรียบร้อยเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าอยากจะให้เขาพูดดีๆนะแต่ก็เขาควรจะพูดให้สุภาพอะไรเงี้ยอยู่โรงเรียนเนี่ยเขาเอ่ยปากอย่างนี้เลยอ่ะครูก็ ขออย่าให้เป็นลูกศิษย์เราอย่าให้เป็นห้องเราแล้วกันนะ ต่อไปการสื่อสารในบริบทต่างๆคำว่าบริบทก็หมายถึงสิ่งแวดล้อมหรือ ในช่วงจังหวะนั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะ ของการพูดกับใครนะสถานที่แบบไหนนะ บริบทก็คือสภาพแวดล้อม แล้วก็เราใช้ภาษาไทยในการปลูกฝังคุณธรรมให้กับเด็กๆลูกๆหลานๆนะเช่นการเล่านิทานนิทานอีสปนิทานชาดกนะก็มักจะมีแทรกตอนท้ายว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะตอนนี้เรามาดูรายละเอียด นะ การสื่อสารก็คือการถ่ายทอดนะจะเป็นข่าวสารหรือความรู้หรือความคิด จากบุคคลหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่งเราก็ใช้ภาษานะใช้ภาษา ทีนี้ภาษามันจะเป็นได้ลักษณะสองอย่างคือ วัจนภาษาก็คือภาษาพูดนะภาษาเขียน หรืออวัจนภาษาก็คือใช้ด้วยการส่งสัญญาณท่าทาง หรือไม่ก็สัญลักษณ์ต่างๆ อย่างเช่นไฟเขียวไฟแดงนะเตรียมไปได้อะไรเงี้ยนะคะนี่ก็คือเรื่องของการสื่อสารถ่ายทอดในลักษณะทั้งวัจนภาษาและอวัจนภาษา แต่ทุกอย่างมันจะต้องมีขึ้นอยู่กับเรื่องของมารยาทด้วยนะและคุณธรรม ตัวนี้คุณธรรมในการสื่อสารคืออะไร คุณธรรมก็คือสิ่งดีงามที่มาจากจิตใจของเราของคนที่พูดนะคะคือเราจะต้องแสดงถึงความรู้สึกจริงใจแล้วก็เอาความจริงมาพูดนะคะแล้วก็พูดจาที่ คือรักษาน้ำใจของคนที่ฟังด้วยนะอย่างเช่นสมมุติว่า เขาไม่สบายอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วเราก็อยากจะให้กำลังใจเขาไม่ใช่บอกว่าโอ้นี่ไม่สบายอยู่ทั้งปีเลยเมื่อไหร่จะหายเนี่ย เขาก็รู้สึกว่านี่เหลือเพื่อนเรา แต่ถ้าบอกว่าเธอไม่สบายบ่อยเธอไปหาหมอบ้างหรือเปล่า นะหรือว่า ยังไม่ได้รักษา เดี๋ยวเธอจะ ไม่สบายหนักนะอะไรเนี่ยเราเป็นห่วงคือทั้งน้ำเสียง ทั้งภาษาเนี่ยเราก็ต้องรู้สึกว่าเราห่วงใยเขาจริงๆนะ เพราะฉะนั้นคุณธรรมที่ควรปลูกฝังก็คือแสดงถึงความเมตตานะ แล้วก็ถ้าเราพูดกับพี่ป้าน้าอานะ เราก็ควรแสดงถึงความกตัญญูก็คือพูดจาเหมือนกับว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านเคย เอ็นดูเราเลี้ยงดูเราเนี่ยเราก็ต้องพูดจาที่สุภาพนะ การพูดต้องมีความสามัคคีไม่ใช่พูดแล้ว ไม่สามัคคีก็คือพูดแล้วแตกหักไปเลยต่างคนต่างอยู่ฉันไม่ได้สนใจเธออะไรเงี้ยฉันไม่แคร์อะไรเงี้ยนะคะคือแตกสามัคคีไปเลยเพราะฉะนั้นการพูดจะต้องเห็นถึงประโยชน์ส่วนรวมนะอย่างเวลาเขาประท้วงกันนะนักเรียนเขาบอกว่าเพื่อประเทศชาติเพื่อส่วนรวมเราต้องมารวมพลังกันอันนี้ก็ไม่แน่นะคนที่เขาเป็นผู้ที่นำประท้วงเนี่ย เป็นเพราะว่ากลุ่มเขาเฉพาะกลุ่มเขาหรือว่าประเทศชาติทั้งหมดประชาชนทั้งหมดนี่เพราะนั้นต้องซื่อสัตย์และสุจริตนะในการสื่อสาร ต่อไป สำหรับการสื่อสารนั้นควรมีคุณธรรมอะไรบ้างนะ ก็ ย้ำอีกทีนะต้องซื่อสัตย์ต่อกันจริงใจ ไม่ละเมิดสิทธิของกันและกันนะประการที่สองคือรักเคารพปรารถนาดีห่วงใยกันด้วยความจริงใจนะประการที่สามก็คือมีความรับผิดชอบนะรู้จักรับผิดชอบ ต่อผู้อื่นต่อส่วนรวมทั้งการพูดและการเขียน ต่อไปมารยาทในการสื่อสารนะ อย่างตัวอย่างเช่นนี่ที่ครูบอกว่าเวลาเข้าแถว ก็ไปโรงอาหารเราก็ควรจะเข้าแถวส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราจะเคยชินตามสบายตามสะดวกนะวิ่งแย่งกันนะแล้วก็ไปออกัน แล้วดีไม่ดีน้ำลายก็อาจจะหล่นไปที่อาหารด้วยนะเพราะนั้นต้องมีกิริยาวาจาที่สุภาพ อย่างที่เมื่อกี้ครูบอกอะถึงแม้เขาจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะแต่เขาก็ชอบคนที่พูดจาสุภาพพูดจาอ่อนหวานก็จะได้แถมหมูแถมกับให้เยอะๆนะ อันนี้ก็ คือเมื่อเราดีต่อเขาเขาก็ดีต่อเรานะเพราะนั้นย้ำ สุภาพนะคำพูดหวานๆเนี่ยนักเรียนเป็นประตูเปิดทางได้เลยให้เขารู้สึกเราเอ็นดูเรานะคะ ต่อไป อย่างนักเรียนดูภาพนะถ้าดูภาพนี้แล้วมีแจกันตกลงที่พื้นเนี่ยนะและคุณครูชี้ นี่ต้องเป็นคุณครูหรือเปล่าไม่แน่ไม่ใช่คุณครูแน่ๆเลยเพราะว่าเด็กคนนี้ไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนใช่ไหม ก็อาจจะเป็นคุณแม่กำลังอบรมสั่งสอนว่าหนูเวลาหนูทำของตกหนูจะวิ่งไปหนีไปได้ไหม นักเรียนก็จะเห็นใช่ไหมลูกสาวเขาก็ต้องขอโทษค่ะคุณแม่ต่อไปหนูจะระวังเสร็จแล้ว ลูกสาวจะวิ่งหนีไปไหมคะไม่ก็ต้องช่วยกันเก็บนะคะ แล้วลูกสาวควรจะพูดว่าขอโทษนะคะคุณแม่ขอบคุณค่ะต่อไปหนูจะไม่ขาดความระมัดระวังแล้วนี่คุณแม่มาช่วยหนูหนูขอบคุณมากอะไรเงี้ยนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนสนิทคนที่ใกล้ชิดเรานะเราก็ต้องพูดสุภาพแล้วเราก็ต้องบอกรู้จักคำว่าขอบคุณขอบใจขอโทษนะ อย่างมีคุณครูที่อบรมหน้าห้องครูใหญ่หน้ามุกเลยยังบอกว่า3คำที่เราจะควรติดปากก็คือขอโทษ ขอบคุณหรือขอบใจนะเพราะฉะนั้น ขอบคุณกับขอบใจนี่เราใช้ในโอกาสบริบทต่างกันนักเรียนย่อมรู้นะคะเพราะฉะนั้นนี่คุณแม่ก็คงตีลูกสาวคนนี้ไม่ลงนะเพราะลูกสาว เป็นเด็กดีน่ารักนะมีมารยาท ต่อไปอันนี้ไงที่ครูบอกบริบทนะ การสื่อสารในลักษณะบริบทต่างๆคือการจำแนกประเภทของการสื่อสารนะว่ามันมีหลายแบบตัวอย่างอันนี้ก็มีทั้งสี่ประเภทนะคะ สื่อสารตนเองเป็นไงไม่ใช่คนบ้านะคะนักเรียนไม่ใช่ว่าคุยอยู่คนเดียวอย่างตอนนี้ครูก็คุยกับนักเรียนใช่ไหมแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เห็นหน้ากัน คำว่าสื่อสารต่อตนเองก็คือสมมติเราตื่นขึ้นมา เรานอนอยู่คนเดียวในห้องตื่นขึ้นมาแล้วเราก็พูดกับคนเดียวตัวเราคนเดียวเอ๊ะ วันนี้วันอะไรเนาะอ๋อวันนี้วันอังคารเพื่อนไปเรียนรอดอเราไม่ต้องไปเรียน ที่โรงเรียนอ่ะแล้วเราก็สมัครเป็น เรียนแบบออนไลน์ด้วย นอนต่อไปยังไม่8 โมงเนี่ยสื่อสารกับตัวเองค่ะทีนี้ถ้าสื่อสารระหว่างบุคคลก็คือมาถึงโรงเรียนแล้ว เอ้าเป็นยังไงสวัสดีโหไม่ได้เจอกันตั้งหลายเดือนเนี่ยเรียนแต่ออนไลน์ออนไลน์ เบื่อมากเลยอยากเจอหน้าเพื่อนอะไรทำนองนี้นะคะต่อไปการสื่อสารแบบสาธารณะ ก็อย่างเช่นนักเรียนมาโรงเรียนแล้วครูก็คุยกับนักเรียนในห้องเรียนสอนในห้องเนี้ยสาธารณะแล้วนะ ถ้าสื่อมวลชนนี่ก็คือ นักเรียนก็เปิดโทรทัศน์ช่อง3มีข่าวใช่ไหมพี่ไบร์ทคุณสรยุทธ์นี่ก็คือสื่อสารมวลชน ก็สื่อสารกัน ทั่วประเทศทั่วโลกรู้นะอันนี้ตัวอย่าง ครูก็พูดเกริ่นนำไว้นี่สื่อสารตัวเองเห็นไหมก็คือการคิดใช้ภาษาแล้วก็ตอบเองถามเองตอบเองนะสมองคิดแล้วก็ตอบเองถามเอง นี่สื่อสารด้วยตนเองนะฮะ ต่อไปสื่อสารระหว่างบุคคลนี่ก็คือมาเจอกันกับเพื่อนที่โรงเรียนเป็นไงบ้างเธอ โอ้โหเนี่ยเราดีใจมากเลยเราได้มาเจอแต่เดี๋ยวเราจะเรียนขอสมัครเรียนออนไลน์แล้วแหละเราไม่เรียน onsite เพราะว่าคุณแม่บอกว่า อยากให้เรียนออนไลน์ต่อไปก่อนสักระยะหนึ่ง วันนี้เราก็ได้เจอเดี๋ยว พอวันพุธเราก็คงไม่ได้เจอกันอีกแล้วนี่คือสื่อสารระหว่างเพื่อนนะครูขา วันนี้หนูมาก็คุยกับครูไงสื่อสารระหว่างบุคคลครูขาวันนี้มา onsite แต่ว่าเดี๋ยววันพุธหนูก็จะต้องเป็นออนไลน์นะคะอย่างเงี้ย นะคุยกับเพื่อนคุยกับครูนะ ใช้ภาษาต่างกัน ต่อไปสื่อสารแบบสาธารณะที่ครูบอกนะก็อย่างครูมาทักทายนักเรียนที่หน้าห้อง หรืออย่างเมื่อวานนี้มาสเตอร์ลือศักดิ์ใช่ไหมคะก็พูดที่หน้ามุกห้องครูใหญ่สวัสดีนักเรียนเราได้มาเจอแบบเห็นกันเต็มหน้าเต็มตา นี่คือสื่อสารแบบสาธารณะ ส่วนสื่อสารมวลชนเนี่ยเรา ก็อาจจะไม่ได้เจอหน้าของคนประกาศข่าวใช่ไหมคะเพราะว่าเราเปิดทีวีหรือเราฟังทางวิทยุ นะเพราะฉะนั้นก็ถ้าสื่อสารแบบสาธารณชนเนี่ยเราจะได้เจอได้เห็นหน้าอาจจะไกลหรือใกล้แล้วแต่นะอย่างเช่น ไปเดินไปร่วมกับชุมนุมเขาประท้วงอะไรเงี้ยเราก็เห็นใช่ป่ะแต่เราเห็นใกล้เห็นไกลแล้วแต่เรานั่ง ต่อไปแต่ถ้าสื่อสารมวลชนเนี่ยคือ ความดีของการสื่อสารมวลชนก็คือนี่ค่ะ ใช้ดาวเทียมก็ได้เป็นโทรทัศน์เป็นวิทยุก็ได้กระจายข่าวได้เร็วมากนะโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ใช่ไหม แค่1 วิเท่านั้นเองโอ้โหคนรับรู้เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นแล้ว นี่คือ ประโยชน์ ต่อไปการสื่อสารในบริบทต่างๆ ก็คือต่างที่ต่างบุคคลต่างโอกาสนะคะ ทีนี้สื่อสารในครอบครัวเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร ก็อย่างที่ครูพูดเราต้องรู้จักมีสัมมาคารวะนะคะแม้จะเป็นคุณพ่อคุณแม่เราปู่ย่าตายายว่าเราเห็นทุกวันแล้วเราก็ชินแต่เราก็จะต้องมี มารยาทนะไม่ใช่ว่า ไกลชิดเกินไปก็เลยไม่มีเขาเรียกว่ารู้จัก มารยาทมีวิเขาเรียกว่าอะไรนะ มีวิสาสะเรียกว่าอะไรครูก็นึกไม่ออกละ เนี่ยอย่างอันนี้ง่ายๆก็ เป็นผู้ใหญ่ก็จะต้องมีสัมมาคารวะนะไม่พูดข้ามหัวผู้ใหญ่ ไม่พูดกระแทกไม่พูดตะโกนนะ เพราะว่าคุณตาคุณยายอาจจะบอกว่าอ้าวพูดดังๆหน่อยลูกตาไม่ค่อยได้ยินยายไม่ค่อยได้ยิน อย่างเงี้ยเราก็ไปพูดข้างๆหูท่านไม่ใช่ตะโกนเหมือนกับเป็นการโกรธนะ ถึงแม้ว่าท่านบอกว่าไม่ค่อยได้ยินเลยพูดดังๆหน่อย เราก็ต้องไปพูดใกล้ๆท่าน ไม่ใช่ตะโกนข้ามหัว ต่อไปการสื่อสาร ในครอบครัวนะเขาบอกว่ามีมารยาทอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นข้อๆเลยข้อหนึ่ง ประพฤติตัว เองนะ ให้มีความกตัญญูนะให้รู้จักว่า พี่หรือน้องนะปู่ย่าตายายไม่อิจฉากันไม่มีอคติกันนะ ให้ความรักแล้วก็ คือรู้จักหน้าที่ซึ่งกันและกันนะ ต่อไปข้อสองใช้ถ้อยคำสื่อสารให้เกิดความเข้าใจ ไม่มีการขัดคอกันขัดแย้งโต้ตอบหรือพูดง่ายๆว่าทะเลาะกันจนในที่สุดทะเลาะกันเพราะว่าใช้ภาษาไม่เข้าใจหรืออาจจะใช้ภาษาที่รุนแรงเกินไป นะ ต่อไปข้อที่สามทำความเข้าใจ กับคนต่างวัย คือบางคนเนี่ยอายุมากแล้วใช้ภาษาที่ต่างกันอย่างเช่นเอาง่ายๆคำว่าบันไดนะปู่ย่าเนี่ยอาจจะพูดคำว่าบันไดเป็นกระได นี่ขึ้นลงกระไดระวังด้วยเดี๋ยวตกกระไดนะลูกอะไรเงี้ย ความจริงแล้ว มันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะแต่ว่า ด้วยอายุนะด้วยความรู้สึกว่าภาษามันต่างกันนิดนึงบางทีเนี่ยระหว่างครูกับนักเรียนบางทีนักเรียนยังบอกว่าครูไม่เข้าใจหนูครูไม่เข้าใจผม เหมือนกับว่าเราใช้ภาษาคนละอย่าง มันก็เป็นไปได้แต่เราต้องใช้ความใจเย็นนะเพื่อจะได้ไม่ทะเลาะกันนะความเข้าใจมันก็จะได้ ไม่เข้าใจมันก็จะได้เข้าใจกันต้องใจเย็นด้วย ก็ต่อไปคำนึงถึงมารยาทครูก็ขอผ่านเลยนะเพราะพูดแทรกไปแล้วนะ นี่ไม่พูดแทรกไม่พูดตะโกนไม่พูดข้ามศีรษะกัน นี่ครอบครัวจึงจะมีความสุขเพราะว่าทุกคนมี มารยาทให้เกียรติซึ่งกันและกัน ต่อไปการสื่อสารถ้าอยู่ในโรงเรียนนะคะก็นักเรียนเจอครู เจอเพื่อนนะเจอคุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนเจอป้าเจอ ลุงที่เขาขายของขายน้ำนะเราก็ต้อง ให้มีความรู้สึกว่าต้องรู้จัก มีมารยาท ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ คนที่เรารู้จักมากนะแต่เราก็อ่อนน้อมเอาไว้ก่อนคือสุภาพเอาไว้ก่อนนะ ต่อไปสื่อสารในโรงเรียนถ้าอยู่ในห้องเรียนนะคะ อย่างครูก็ต้องเตรียมความพร้อมนะแล้วก็ทักทายเด็กด้วยคำพูดที่สุภาพไม่ใช่บอก อ้าวมาแล้ววันนี้แหมคนที่ไม่มาเรียน ออนไซต์นี่แสดงว่าขี้เกียจตื่นใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมครูก็ใช้ภาษาที่ไม่ดีแล้วใช่ปะ เขาอาจจะมีความจำเป็นช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านใช่ไหมหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงในระหว่างอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยโอเคว่าไม่มีเชื้อแต่ระหว่างทางที่จะเดินมาเรียนสิคะนักเรียนต้องหยิบจับโหน รถเมล์หรือว่าขึ้นรถเมล์ก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์อะไรเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนเงินอะไรใช่ไหมคะมันก็อันตรายเพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าครูไปบอกโอ้โหเนี่ยคนไม่มาเรียนที่โรงเรียนเนี่ยคือคนขี้เกียจมา มันก็ไม่ได้ มันต้องมีเหตุผลต่อกันแล้วก็ถึงจะค่อยสรุปใช่ไหมคะข้อที่สองการสื่อสารในโรงเรียนโดยเฉพาะสื่อสารระหว่างบุคคลเขาบอกว่า ระหว่างครูนักเรียนพูดกับครูนักเรียนพูดกับเพื่อนนะก็ต่างกัน ย้ำว่าเราควรมีเหตุและผลนะคะ มันจะได้ไม่ทะเลาะกัน ข้อที่สามนำความจริงนะหรือการสรุปในการเรียนการสอนไปเปิดเผยให้ผู้อื่นทราบต้องระมัดระวังให้เกิดความเข้าใจก็หมายความว่าเวลานักเรียนจะอธิบายหรือครูจะอธิบายอะไรเนี่ยมันต้องให้เคลียร์ทั้งสองฝ่ายคือผู้รับและผู้ส่ง เพื่อว่าเวลานักเรียนไปถ่ายทอดจากความรู้ที่ครูสอนไปมันจะได้ถ่ายทอดในสิ่งที่ถูกต้อง ต่อไปคำพูดและกริยามารยาทเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นผู้ใหญ่นะเนี่ยก็ไปลามาไหว้นะอันนี้ก็ใช้เป็นธรรมเนียมของไทยอ่ะ ไปมาลาไหว้นะ ไปลามาไหว้หรือไปมาลาไหว้ ก็สรุปก็คือไปถึงก็ต้องไหว้ ถ้าจะกลับก็ต้องล่ำลา ต่อไป นี่สื่อสารระหว่างโรงเรียนยังไม่จบนะคะต้องมีความจริงใจ แล้วก็ยอมรับไว้วางใจกัน ต่อไปสังคมภายนอกนักเรียนอาจจะเข้าไปซื้อของในเซเว่นนักเรียนอาจจะไปซื้อน้ำหรือนักเรียนอาจจะไปตัดผม นักเรียนก็ต้องมีสัมมาคารวะก็คือพูดจาไม่พูดห้าวๆหรือว่าถ้าทางที่ดีค่ะเนี่ยก็ได้แล้วนักเรียน เราไม่ต้องเสียเงินคำว่าค่ะพูดจาเพราะๆเข้าไว้เขาจะได้เห็นเราเป็นเด็กน่ารัก เป็นลูกใครเนี่ยเรียนที่ไหนเนี่ย ครูก็อาจจะได้ชื่นใจติดต่อยห้อยตามไปด้วยโอ้เด็กเราเป็นเด็กดี ต่อไปเขาบอกว่าสิ่งที่คำหนึ่งควรคำนึงเมื่อเวลาเราจะไปพูดหรือสื่อสารภายนอกก็คือหนึ่ง เขาบอกว่าปัจจุบันนะคะเราจะใช้คำว่าสวัสดีนะปัจจุบันเราจะกล่าวคำว่าสวัสดีคำว่าสวัสดีนักเรียนมันหมายถึงว่า ขอให้มีความเจริญนะคะความหมายของคำว่าสวัสดีขอให้มีความเจริญ ทีนี้ก็เป็นธรรมเนียมนะ ซึ่งถ้าเป็นชาวตะวันตกเขาก็ทำไมคะ จับมือ shake hand นะคะหรือไม่ก็นักเรียนอาจจะหิ้วของมาเต็มมือสองข้างเลยสวัสดีไม่ได้ครูครับสวัสดีครับครูขาสวัสดีค่ะแล้วก็ก้มศีรษะลงอย่างเนี้ยก็ถือว่า ครูก็เข้าใจว่านักเรียน ถือของมาเต็มมือเลยทำนองนี้นะถ้าเป็นพ่อแม่นักเรียนเวลานักเรียนออกจากบ้านเนี่ยมาโรงเรียนนักเรียนรู้จักไหว้แม่ก่อนไหม ครูยังไหว้อยู่นะคะครูอายุ60 61แล้วนะ แม่ไปแล้วนะสวัสดีกลับบ้านครูก็สวัสดีด้วย เป็นอะไรฮะ <coughs> หนึ่งแม่จะได้รู้ว่าอ๋อแล้วออกจากบ้านแล้ว กลับไปไหว้อ๋อแม่จะได้รู้ว่าอ๋อเราถึงบ้านแล้ว แล้วท่านก็จะรู้สึก ลูกมีมารยาททำนองนี้นะทุกวันนี้ครูก็ยัง จะไป จะออกมาจากบ้านครูก็บอกสวัสดีกลับเข้าบ้านครูก็สวัสดีนะ <coughs> ต่อไปการสื่อสารในสังคมจะต้องแสดงความรู้สึกเสียใจ หรือยินดีในบางโอกาสนะอย่างเช่นสมมุติว่า มีเพื่อน สมมุตินะไม่รู้ว่า เขาติดโควิดกูไม่บอกว่าใครนะสมมุติเอาสมมุติติดโควิดเราก็ รู้เราก็โทรศัพท์ไปหาเป็นยังไงบ้าง กินยาอะไรติดต่อหมอหรือยัง สู้ๆนะเพื่อนอะไรทำนองนี้นะ คือแสดงความรู้สึกเสียใจว่าโอ้ยเพื่อนเราก็ติดโควิดไปด้วยนะ หรือเพื่อนได้รับรางวัลอ้าวยินดีด้วยนะอุ้ยฉันดีใจนะฉันมีเพื่อนแบบเธอ ได้รับรางวัลด้วยอะไรทำนองเนี้ยคือแต่ต้องจริงใจนะคะ แสดงความเสียใจหรือแสดงความดีใจต้องจริงใจด้วย ต่อไปค่ะ เขาบอกว่าโดยเฉพาะความรู้สึกที่ มีให้ต่อกันเนี่ยเราต้องระวังคำพูด เพราะนะพูดผิดบางทีเนี่ยเราต้องการที่เราจะให้กำลังใจเขาเนี่ยแต่คำพูดเราไม่ถูกต้อง เขาก็จะติดลบกับเราเลยว่าอะไรวะ ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ ต่อไปสื่อสารกับบุคคลที่ไม่รู้จักทำยังไง ก็คือเราก็ต้องวางตัว ในลักษณะว่า เราไม่สนิทกับเขาแล้วเราก็อาจจะยิ้มให้แล้วก็สวัสดีค่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องมานั่งพูดอะไรมากมายเพราะว่าคนสมัยนี้ก็ไว้ใจยากโดยเฉพาะคนที่เราไม่รู้จักใช่ไหม แล้วก็แค่ยิ้มแล้วก็สวัสดีค่ะถ้าเขามองมาแล้วเขาอยาก จะมี สัมพันธไมตรีกับเราสวัสดีค่ะยิ้มแค่นี้ไปเพราะว่าถ้ารู้จักกันมากดีไม่ดี เราจะได้รับภัยอันตรายจากคนแปลกหน้าเพราะเราไม่รู้จักเขา โดยเฉพาะสังคมในสมัยนี้นะเราต้องระวังให้มาก ทีนี้ถ้าเราเจอคนต่างชาติ ชาวจีนชาวไต้หวันเนี่ยโดยเฉพาะชาวไต้หวันชาวจีนเนี่ยเยอะใช่ไหมเมืองไทยถ้าไปวัดอรุณเนี่ย พวกจีนไต้หวันเยอะๆเราก็ทักทายเขาด้วยการยิ้ม เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยได้ชื่อเมืองไทยก็คือสยามเมืองยิ้มนะเพราะฉะนั้นเรายิ้มเอาไว้ชาวต่างชาติเห็นใบหน้าคนไทยยิ้มเนี่ยแหละเขาก็รู้สึกอบอุ่นแล้วนะ หรือเราคนไหนเก่งพูดภาษาอังกฤษได้ก็นะ say hello เขา ยินดีต้อนรับ ต่อไป วิธีปลูกฝังให้ลูกหลานมีคุณธรรมนะ ก็ที่ครูได้พูดไปว่าอาจจะใช้เป็นนิทานเล่าเป็นนิทานนะนิทานชาดก นิทานอีสปเพราะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะลงท้ายนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการซื่อสัตย์สุจริต ย่อมเป็นที่ อะไรคะ ย่อมเป็นที่เชื่อถือของคนอื่นๆนะอย่างเช่นถ้าหากว่านักเรียนเล่าเรื่องเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยนักเรียนก็จะบอก สรุปว่านิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยสอนให้รู้ว่าเราไม่ควรพูดโกหกเพราะการพูดโกหกมันจะทำให้คนอื่นเขาไม่เชื่อเราตลอดไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงเนี่ยคือใช้คุณธรรมจากการเล่านิทาน หรือภาษิตภาษิตแปลว่าสิ่งที่ ควรปฏิบัติเป็นคำสอน เป็นการเตือนนะแนะนำให้ทำดีๆเช่น ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว รักดีหามจั่วจั่วคือนี่ค่ะนักเรียนสามเหลี่ยมนี่จั่วบ้านสามเหลี่ยมเบามากนะ ก็คือทำดีก็ได้ผลดีสบายๆแต่ถ้ารักชั่วหามเสาก็คือประพฤติปฏิบัติในทางไม่ดีมันก็ ทำไมฮะก็เหมือนว่าจะมีกรรมมีเวรต่อไปในภายหน้าก็อาจจะลำบากทุกข์ทรมานเนี่ย นี่หรืออาจจะเป็นนิทานอีสปนิทานชาดกที่ครูพูดเอาไว้เนี่ยเพราะว่านิทานชาดกนี้ก็แฝงในเรื่องของความกตัญญูการเป็นผู้มีคุณธรรมนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าเด็กนะหรือว่าคนโตอย่างครูนี่ครูก็ยังชอบเลยนะคะอ่านนิทานชาดกหรือว่านิทานอีสปเนี่ยจีว่างๆครูเปิด YouTube เนี่ยเป็นนิทานการ์ตูนครูก็ยังชอบดูเลย ตำนานต่างๆด้วยนะเป็นตำนาน ก็จะแทรกคุณธรรมแทรกวิถีชีวิตของท้องถิ่นนั้นๆไม่ว่าจะเป็นอีสานเหนือหรือใต้ นะหรือวรรณคดีนะเรียนวรรณคดี อย่างเช่นวรรณคดี เรื่องที่เราเรียน อย่างลิตเตรงพ่ายเราก็ทำให้รู้ว่าการที่เรามีผืนแผ่นดินอยู่นี้ก็เพราะว่าบรรพบุรุษท่าน เสียสละนะท่านอุทิศชีวิตร่างกายเพื่อชนรุ่นหลังเพื่อลูกหลานเนี่ยเห็นไหมเราก็จะได้ความรู้สึกว่า เราจะต้องรักษาบ้านเมืองเอาไว้เมื่อถึงลูกหลานของเราต่อไปทำนองนี้ ก็ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอเน้นเรื่อง เมื่อเราเรียนรู้นะการสื่อสารโดยมีมารยาทในการสื่อสารแล้วก็ขอให้นักเรียนแก้ไขบางคนก็อาจยังบกพร่องในเรื่องของน้ำเสียงการพูด หรือกริยาท่าทางเวลาคุยนะ ก็ขอให้นักเรียน ลองเปลี่ยนนะ ลองเปลี่ยนสมมติว่านักเรียน แย่งซื้อขายแย่งซื้อของเนี่ยแล้วก็พูดจากับแม่ค้า พูดไม่เพราะเลยตอนนี้ลองเปลี่ยนซิมาซื้อกับข้าวซื้อข้าวที่มี ลองพูดจาให้ไพเราะนะ แล้วดูซิว่าแม่ค้านานๆไปก็จะเห็นเรารับรองว่าแถมหมูแถมเนื้อแถมผักให้อีกเยอะเลย อันนี้คือเรื่องจริงค่ะ ใครดีต่อเราเราก็ดีต่อเขาเขาดีต่อเราเราก็ดีต่อเขาเนี่ย ก็คือ ให้ความรักกับเขาเขาก็ให้ความรักกับเราอ่ะเดี๋ยวครูจะสต็อป ตกลงว่าวันนี้เรามาเรียนครบนะ แล้วก็ มีคงไม่มีคำถามนะเพราะว่าวันนี้ก็เรื่องง่ายๆ ไม่ใช่บาลีสันสกฤตอันนั้นจะยาก โอเคนะนักเรียน เดี๋ยวครูส่งคลิปไปให้ด้วยแล้วเดี๋ยวจะต้อนรับ น้องม.4 งั้นแค่นี้นะคะ